ดูครับ เดี๋ยวดูก่อน มึงอยู่ไหน อันแน่ไม่ได้แดก มันจะไม่มีรอบสองแล้วไอ้สัตว์ แค่ทีเดียวกูก็เขินพอละโอ้โห มันยังมีอีกว่ะ แม่งดักทุกมุมเลย ขอดูก่อน เฮ้ย มึงเล่นที่อะไรพวกมึงเนี่ย จะไม่ออกไปไหนเลยเหรอเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยนะครับผม คลิปนี้เราก็จะมาเกรียนซองรัวเหมือนเดิม คลิปที่แล้วคลิปมันสั้นไปใช่ไหมครับผมได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะจัดให้ครับ ยาวๆ อาจจะไม่ยาวมาก อาจจะยาวมากกว่าอันเก่านิดนึงนะครับ นี่คือซอง Jackhammer เผื่อผู้เล่นปัจจุบัน แบบผู้เล่นสมัยใหม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าซองเนี่ย จริงๆแล้วมันยิงรัวจริงๆแล้วมันคือมันไม่ต้อง macro คือคุณไม่ต้องสับอ่ะแค่แบบยิงธรรมดาแม่งก็แบบ ก็ได้แล้วอ่ะแบบตึงตึงตึงตายตึงตึงตึงตายอ่ะซองมันแบบ มันซองรัวอ่ะเออนึกภาพออกปะไอ้เหี้ยกูจะอธิบายยากไหมวะ เนี่ยหาห้องไก่ยิงอ่ะเดี๋ยวทดสอบไปดู เนี่ยมาเดี๋ยวมาดูกันไอ้ซองเนี่ยมัน มีดีอย่างไรอุ้ยเหี้ยมีธนูให้กูเล่นด้วยโอ้โห มาอีกแล้วของเกียร์เนี่ยแหละเหมือนคลิปที่แล้วเลยไหม <laughs> มันเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูนะซองเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเช็คก่อน ไอ้เนี่ยเนี่ยผมไม่ได้มาโคนะเนี่ยยิงตามปกติเลย เฮ้ยนี่นี่นี่ เดี๋ยวดูเนี่ยเนี่ยเอาไอ้เหี้ย เกมจบไวยังไงผมจะสาธิตให้ดูว่าเวลาไปยิงคนเนี่ยมันเป็นยังไง อู้ เอิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่โอ้ฝั่งนู้นก็จะมีเพชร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 ไอ้เหี้ย นัดกันมาปะเนี่ย แต่ตอนนี้ทีมเราคนน้อยกว่านะครับ แต่มาด้วยแบบประสบการณ์ที่โหดแท้เรา สวัสดีครับพี่ตาเดี๋ยวแป๊บนึงขอเล่นเกมก่อน เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเกรียนแบบนี้ จะเอาปะล่ะ แต่ระยะไกลเสียเปรียบนะครับ Jackhammer บานมากกระสุนบานมากค่อนข้างเล่นยากนะเอาจริงๆอะระยะไกลเล่นยากมาก แต่ระยะใกล้ ถ้าแม่นพอมันจะได้เปรียบ แป๊บนึง ไอ้เหี้ย อย่าเข้ามาพี่โอ้โทษ เดี๋ยวควักธนูก่อน ฟิว <laughs> เดี๋ยวดูข้างหลังดิ อันนั้นเพื่อนกูป่ะน่ะเอาเพื่อนกูคอพับไปแล้ว โอ้โห เฮ้ยมันยิงข้างบนมันยิงข้างบน หลบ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  ขออนุญาตวางนะครับ ตรงนี้ไม่ปลอดภัย อุ๊ย เอ้า หลังเข้า โอ้โห ไม่ได้ยินเสียง ปิดเสียงไว้ ไม่เป็นไร ให้ทีมเขาได้ชนะบ้าง เราจะได้เล่นยาวๆ <laughs> มาโค ตามเคย ฮึเปล่าพี่ ฮึฮึฮึยังวะ นี่ เดี๋ยวนำร่องให้ ปลอดภัย วางเลยเพื่อน เดี๋ยว เอ้า ไอ้เฮียจะจบก็จบง่ายอย่างนี้เลยเหรอ แจ็คแฮมเมอร์กูนี่แบบ ไม่ได้ออกโรงแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูหลบก่อน กูหลบก่อน ปืนกูเสียเปรียบเว้ย ปืนเราต้องอยู่ระยะที่ได้เปรียบเท่านั้น ฝั่งนู้นไม่มีแต่เพชร อ้าว ดอก ดอกเยอะดอกมาละ เรียบร้อย ตายไหมเพื่อน เพื่อนไม่ตายว่ะ โอ้โห เออ ตายสักทีเฮีย กูจะได้ยิงบ้าง โหดจังเลยนั่นเราเนี่ย ฮะ ฮะ โหดจังเลยนั่นเราเนี่ย โหดจังเลยนั่นเราเนี่ย อืม เอาไอ้เหี้ย จะจบก็จบง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะ เราจะทำการ ลงไป stealth เฮ้ยเหี้ยมึงเซอร์ไพรส์กูงี้เหรอฮึฮึเซอร์ไพรส์กูงี้เหรอฮึฮึอย่าพึ่งดิ กูจะตายห่าแล้วเนี่ย เย้ไม่กล้าดันเลยครับท่านผู้ชม ไม่กล้าวิ่งไปเลย ชิบหายแล้ว เอ้ยมันระเบิดมาระเบิดมา ต้องทำเป็นไม่รู้ ทำเป็นไม่อยู่ ทำเป็นไม่อยู่ รอเนี่ยแหละ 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 จ๊ะเอ๋ไอ้เหี้ยเห็นกูอีก ไอ้สัตว์อันนี้ไปแดก เอ้า มึงจะตายง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ หมดแล้วล่ะ บาเลตเหรอ บาเลตเหรอ เรายิงตัวสไนตายแล้ว มึงด้วย ตายไป อืม ไง ใจแฮมเมอร์ เอ้ย เฮ้ย สนหมดสนหมด โอ้โห ขอบคุณครับเพื่อน ขอบคุณครับ เอ้า เฮ้ย เรียบร้อย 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 ถอยกู ถอยกู เดี๋ยวกูเอง เฮ้ย กูนำนะ มาไหมทำไม พี่วิ่งมาไหม เฮ้ย พี่วิ่งมาไหมเอาหมดแล้วเหรอ โอ้โห นี่กูดันมาขนาดนี้เลยนะ เฮ้ย มันจะจบไปไปมั้งเนี่ย ตอนแรกอะผมกดฝั่งนู้นนะ แต่มันมันเด้งฝั่งนี้วะ ไป เราจะลงทางนี้เหมือนเดิม เฮ้ย ชิบหาย ก็นึกว่าแบบมันยังไม่นั่น นึกว่ามันยังไม่ลงไป ปาระเบิดเข้าไปครับ นำไปก่อน ดูซิมันจะยิงใครก่อน อ้าวได้แล้วหนึ่งตัว ไปไปเพื่อน ลุยลุยลุย ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า โอ้ยสัตว์เอ้ย มันนั่งเนียนอยู่อะ แล้วมันไม่ยิงใครนะ มันยิงผมอีกนะ อะไรวะ ได้ไหม ไม่ได้ฉากนี้ไม่ฉากนี้ไม่ได้ ดูครับเดี๋ยวดูก่อนมึงอยู่ไหน อันแน่ไม่ได้แดกมันจะไม่มีรอบสองแล้วไอ้สัตว์ แค่ทีเดียวกูก็เขินพอละโอ้โหมันยังมีอีกว่ะ แม่งดักทุกมุมเลยขอดูก่อนเฮ้ยมึงเล่นที่อะไรพวกมึงเนี่ย จะไม่ออกไปไหนเลยเหรอเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยวอนหาเพื่อนครับตอนนี้เพื่อนก็ไม่อยู่ จะให้เมื่อเราเสียเปรียบมากๆอ้าวได้เปรียบเฉยชิบหาย บอกแล้วซองผมมันเกรียน นะครับผมว่าฝั่งโน้นแม่ง โหดว่ะ เฮ้ย โหดว่ะเฮ้ยสามพังกูโหดว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยมันระเบิดมันปะเนี่ย ระเบิดใครวะระเบิดเพื่อนนี่หว่าเฮียทำกูเหวอไอ้สัส เฮ้ยซีไฟซีไฟซีไฟอันแน่อันแน่ซีไฟไอ้สัตว์ ไปเลยเพื่อนระวังซีไฟ หมดยังอ้าวเรียบร้อยครับ มีแพะรับบาป วิ่งเลยกูอะให้ไวเลย เจ็บเอาแค่เจ็บก่อน เพราะระยะไกลเราสู้ไม่ได้ แต่ถ้าไม่ดันก็ มันก็เท่านั้นปะวะต้องดันละอย่างเงี้ย โอ้โห ตัวนี้มันต้องเป็นของผมดิ มาถึงได้ยิงตัวเดียวเลย เช็คเราต้องเช็คทุกซอกทุกมุม อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่มี ไม่ใช่วิ่งไปที่จ้าเอ๋ซีไฟรอเลยอะไรอย่างงี้เฮีย ถอยก่อนถอยก่อน เพื่อนกูเริ่มล้มตายแล้ว เอาแล้วครับ เพื่อนผมตายไปแล้วหนึ่ง เอาแล้วครับไปแล้วสอง วิวิ เอามีธนูนี่หว่า โผล่ไปทีนี้ โผล่ไปทีนี้กูสัญญากูจะมีของขวัญให้กับมึง มันน่าจะรอตรงนี้ครับ ปิ้วไม่มีว่ะ อืม วางเลยเพื่อน เร็วเดี๋ยวดูให้ ฝั่งนู้นเหลือสองตัวเองเร็วๆ เฮ้ยไม่ต้องวางเหรอนะ โอ้โหไม่ตาย เอา ทำไมยิงไม่โดนนะ เอาแล้ว นี่นี่ เอฟ ซี พ่อ ระยะไกลเนี่ยเราจะเสียเปรียบใช่ไหมเราต้องเล่นธนูนะ เอฟ ซี พ่อควงครับเอ้า <laughs> โอ้ยเฮียแทบตายชิบหายกู โอ้กูนี่โดดเลย จะโดดลงมาเปล่ารออยู่ สงสัยไม่มา <laughs> เดินธนูยิงแบบนิ่มๆเลยนะ แบบเขารู้สึกมันแบบมันยิงแบบเดินดังติ้มอย่างเงี้ย เฮ้ยเกรียนชิบหาย ตัวผมนี่มีแต่เกรียนๆปกติเป็นคนชอบเล่นเกรียนๆอยู่แล้วไง แล้วก็ชอบทำคลิปเกรียนๆมากกว่าอีกนะ มันแบบ หลายคนอาจจะชอบนะแบบคลิปเกรียนๆมันอาจจะฮาใช่ไหมอืมผมก็ผมก็ชอบนะผมก็ชอบไปเหมือนกัน เกรียนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ๋อฮะอ๋อฮะ กูร้องเพลงด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย เอาหน้ากากเด้งอย่าแย่งของกู ของกูนั่นน่ะ นี่ต้องมีอีกวีหนึ่งที่กูไล่ปลาแฝดได้หมดเลยเนี่ย ไอ้ <laughs> เหี้ยผ่านผ่านแล้วเริ่มผ่าน <laughs> มาถึงกันสิบเอ็ดหนึ่ง <laughs> โคตรเกรียนเลย เออ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปมากๆเลยนะครับผม